สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันต่อนะคะ มากันที่วันจันทร์ค่ะ อ่าหนึ่งถึงสิบหก กันยานะคะหนึ่งถึงสิบหก กันยานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะ เป็นการดูดวงทั่วๆไปนะคะ เป็น general reading เพราะฉะนั้นอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือ ไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ โอเคไหม โดยเป็นขำๆดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิงดูเพราะไม่มีอะไรจะดู โอเค วันจันทร์จ๋าขอ main energy หลักของคุณหนึ่งใบ พลังงานหลักของคุณค่ะ วิ่งตามเหนื่อยไหม วางแผนอะไรอยู่จ๊ะ มีการวางแผนอะไรในใจ โอเค วางแผนที่จะไม่ทนแล้วค่ะ สีจะไม่ทนเหรอ โอเค คนที่คุณรักรู้สึกยังไงคะ คนที่คุณรัก The Emperor ค่ะ King of Wands The Hermit ว้าว The Hangman ว้าว โอเค อ่า แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้มจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไรค่ะ อืม อยากจะหันหลังให้เขาแล้วใช่ไหม มันเป็นความอดทนที่ ไม่อยากจะทนแล้วใช่ไหม Ace of Pentacles อ้าว โอเค วางไพ่ให้แล้วหนึ่งใบเป็น Main Energy หลักของคุณนะคะ พลังงานหลักแล้วก็ความรักของคุณห้าใบ คนที่คุณรักห้าใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณได้สองไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้าคืออะไร การรอ คุณรออะไรอยู่คะ รอด้วยความหวัง รอด้วย รอการส่งข่าวกลับมา รอการพูดจาก็เป็นได้ รออะไร รอเขากลับมาทักกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ก็เป็นได้เช่นเดียวกัน การรอหวังในใจลึกๆ เขาอาจจะกลับหรือไม่กลับก็ได้ แต่คุณยังถือเขาไว้ในมือ ยังไม่ยอมปล่อยวางความรู้สึกนั้น ยังคิดถึงยังอะไรอาวรณ์ยัง ยังไม่ยอมปล่อยวางอะไรทั้งนั้นค่ะ แต่ว่ามันมาจุดจุด มันเป็นลักษณะของ มองจุด มันมาจุดจุดหนึ่งของอนาคตแล้ว เริ่มวางแผนในอนาคตแล้วว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อ คือกำลังมองกำลังคิดกำลังรอเพื่อจะไต่ตองและตัดสินใจในความรักครั้งนี้ว่าควรจะไปต่อหรือจะรอแค่นี้นะคะ หรือว่า รักที่ บางคนถ้ามันเป็นความรักดีๆอยู่ก็มีโอกาสพัฒนา แต่ว่ารักถ้ามันไม่ดีเหมือนจุด บางจุดที่มันไม่ดีก็รอว่าอ่ะจะแบบว่า จะจบลงไหมแต่รอแบบนี้อาจารย์มองว่ารอด้วยความ รอด้วยความหวังรอด้วยความปรารถนานะคะ และจะตัดสินใจอีกทีว่าจะเอายังไงกับอนาคตอนาคตความรักครั้งนี้มันจะสดใสไหมจะตัดสินใจจะไปตัดสินใจจะอยู่หรือจะตัดสินใจที่จะวางแผนในอนาคตในความรักครั้งนี้ยังไง นะคะ ไพ่ห้าใบของคุณคือ Strength ค่ะห้าเหรียญ The Magician สามเหรียญ Justice คุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์ราศี ตุล คุณบอกว่าความรักครั้งนี้ต้องอดทนค่ะความอดทนที่มีมามันยากลำบากมันเหน็ดมันเหนื่อยแต่คุณก็พยายามปรับตัว Strength มาประกบกับ The Magician แบบนี้ลักษณะของคุณรอด้วยความอดทนรอด้วยความชาญฉลาด รออย่างความด้วยความหวังรอแบบ รอถามว่าในใจมันเจ็บไหมมันเจ็บมันเจ็บ มันวิ่งตามเขาเรามันก็เหนื่อยในความสัมพันธ์นี้พอเราไปพอเราตั้งใจจะมุ่งหน้าไปข้างหน้าเขาก็มารั้งเราไว้ไม่ให้เราไปมาทักมาทายมาคุยมาพูดให้เราเปลี่ยนใจแต่การรอครั้งนี้รอเราได้อะไรไหมล่ะคุณจะรู้กับมันค่ะ จัน คุณจะรู้กับมันว่าความสัมพันธ์นี้รอเราได้อะไรไหมเพราะคุณเป็น คุณเป็นคนเก่งอ่ะ The Magician เป็นนักวางแผนซึ่งในความสัมพันธ์นี้ถ้าไม่ได้อะไรคุณก็ไม่เป็นไรอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้สูญเปล่ากับอะไรป่ะ Justice มาบอกว่าคุณกำลังหาความเป็นธรรมให้กับตัวคุณเองค่ะ คุณกำลังหาความเป็นธรรมให้กับตัวคุณเอง The Chariot คุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมรักอาจจะเป็นรักทางไกลรักครั้งนี้มันมีอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะมีอุปสรรคมากมายรักครั้งนี้อาจจะต้องแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับใครเขาคือคนของคุณก็อาจจะมีคนในใจคุณอาจจะอยากชนะใจเขาหรืออยากจะเอาชนะ ให้เขารักเราให้ได้อะไรประมาณนี้ The Chariot มาบอกว่า คุณจะพยายามทั้งๆที่ความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ของคนบางคนถ้ามันไม่ดีแต่คุณจะพยายามเอาชนะมันให้ได้คุณยังมีความพยายามที่จะเก็บเขาไว้ในใจของคุณยังไม่จางหายยังอยากจะไปด้วยกันแบบเจ็บๆอย่างนี้แหละอืมประมาณนั้น <coughs> ห้าใบของเขาค่ะ The เอ่อ The Emperor ค่ะ King of Wands The Hermit The Hangman แล้วก็ Knight of Cups คุณอาจจะคุยกับราศีเมษ ไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ น้ำกรกฎมีนพิจิก อืม คนคนนี้เป็นคนชอบสั่งชอบ control คนอื่นในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่เข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะจู้จี้ขี้บ่นขี้หึงขี้หวง เป็นคนชอบสั่งแต่คนอื่นค่ะคุณอาจจะคบกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการไพ่เป็น vice versa ได้ค่ะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นพ่อม่ายก็ได้ ไม่เป็นก็ได้ King อ่า King of Wands คุณยังมี passion เขาไม่ใช่คุณ เขายังมี passion กับคุณอยู่ ยังมีความยังมีความต้องการ ยังมีความปรารถนาในอารมณ์ลึกๆของความปรารถนา เขายังอยากมีคุณอยู่นะ แต่การอยากมีของเขาเนี่ยเขาไม่สามารถทำอะไรได้ เขาอยากให้คุณกลับมาค่ะ ความสัมพันธ์นี้อยากไปต่อ แต่คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างอาจจะดูโรแมนติก ดูควบคุมตัวเองได้ดี นิ่งได้เก่ง ในความนิ่งในใจที่ลึกๆที่เขานั่งอยู่นิ่งๆแบบนี้จริงๆเขาก็ไม่ได้นิ่งแบบนี้นะคะ ในใจเขาค่อนข้างร้อนรนอยู่ ยังคิดหาทาง คิดหาคำตอบ คิดหา คิดว่าจะทำยังไงกับปัญหาเหล่านี้ดี เขาบอกว่ามันทำอะไรไม่ได้ The Hangman เป็นความเจ็บที่ทนรอ เขาก็อาจจะรอคุณให้มางอก็ได้นะ เขาอาจจะทั้งรอคุณ คุณก็รอเขา คือเขาอาจจะเป็น รักไหมรักชอบไหมชอบ แต่ว่าจะให้ทำอะไรไหม ก็ไม่ เพราะว่าเขารู้นะว่าเขารู้ คุณก็รู้ ในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ นะคะ แต่เขารักคุณเขาบอกเขารักคุณเขายังมีความรัก หรือเขามีคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์แล้วคะ คนคนนี้ค่อนข้างเจ้าชู้หน่อยนะ ถึงจะนิ่งแบบนี้แต่เจ้าชู้ คุณอยากทักเข้าไปหรือเขาอยากทักคุณมาคะ จะมีการทักทายกัน ถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏการทักทายนี้ไม่เกินเดือน แต่ไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณน่ะ ปัญหาคือถ้าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่ของคุณก็อาจจะไม่มีการทักทายมาก็ได้ ส่วนใหญ่ที่ประสบการณ์จากที่อาจารย์ดูมานะคะ ไพ่ใบนี้ไม่เกินหนึ่งเดือนจะมีคนทักทายมา หรือจะส่งข่าวคุณจะได้รับข่าวสารบางอย่างกับเขา หรืออาจจะมีการได้พบได้เจอได้เจอกัน นะคะ เขาอาจจะทักทายมาแต่ว่าใช้เวลาหน่อย แต่หน้าหน้าไพ่นี้มันไม่ใช่ของคุณนะสิ <laughs> โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ Queen of Pentacles สามดาบ สามดาบ แล้วก็ เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า King of Wands Ace of Pentacles คุณเหมือนกับคุณพยายามที่จะนิ่งอยู่ในที่ของคุณแล้วก็ทำใจยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ยังรักไหมรักค่ะ แต่มันเป็นอะไรที่เหมือนคุณบอกว่าคุณก็รัก แต่คุณไม่สามารถทำอะไรได้กับความสัมพันธ์นี้เลย คุณไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ คุณไม่ได้เป็นคนก่อ ก่อปัญหาในปัญหาที่คุณมีระหว่างกันเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเลยอยากจะเดินออกไป เพราะคุณเจ็บเกินที่จะกว่าที่จะอยู่ตรงนี้แล้ว มันเป็นเป็นการเก็บเจ็บเก็บ เก็บและเจ็บความรู้สึกเหล่านี้มานานมากแล้ว มันเจ็บจนจนไม่ไหวแล้วอะ เจ็บจนเจียนตายอะประมาณนั้น คุณก็รู้ว่ามันยากลำบาก เขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างยากลำบากค่ะ มีคนใจร้อน อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์อยากบอกมาซิว่าจะเอายังไง แต่ก็ยังไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นค่ะ Ace of Pentacles หรือความรักครั้งนี้มันมีเงินมีทองมีผลประโยชน์ การงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเอ่ย หรือ หรือทำอะไรไม่ได้เพราะ สิบถ้วย มีใครคนหนึ่งมีครอบครัวแล้ว หรือต่างคนต่างมีครอบครัวมีลูกสองคนด้วย ในบางคนถ้าไม่มีเป็นคนเขาของคุณอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากก็ได้นะ คุณก็เป็นคนรักครอบครัวดูแลครอบครัวอย่างดี <coughs> เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาบอกเขารักคุณอ่ะ เขารักคุณ เขาต้องการความชัดเจน เขาอยากจะลุยจีบคุณถ้าเป็นแฟนกันแล้ว เขาอยากจะลุยกับความสัมพันธ์นี้เต็มที่แล้ว ใจอยากทำแต่ยังทำได้ไหม มันอาจจะยังทำไม่ได้ก็ได้ มันมี Two of Cups love ๆด้วย The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กัน เขาบอกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง คุณเป็นที่หนึ่งในใจเขาอะ The Empress เลย ผู้หญิงที่ดูแลเขาได้ดี ผู้หญิงที่รู้จักรู้ใจ รู้รู้จักรู้ใจ รู้การให้อภัย รู้จักการดูแลคนอื่นได้ดีนะคะ เขารักคุณอะเขาบอกเขารักคุณ แต่เขาก็พยายามเยียวยาตัวเอง เพื่อให้ความรู้สึกของเขามันสมดุลค่ะ ไม่ให้คิดมากไป ไม่ให้รักมากไป มันเจ็บ มันเจ็บ คุณล่ะคิดยังไงกับเขา คุณอยากเดินออกมาแล้วจัน คุณมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า คุณอยากเดินออกมา ถ้าจะอยู่ก็ต้องอยู่ในเงามืดเหรอจ๊ะ นั่นไง คุณเป็นเงามืดของเขาหรือเขาเป็นเงามืดของคุณคะ คุณกลับมารักตัวเองค่ะ กลับมารักตัวเอง กลับมาวางแผนกับชีวิต คุณมีเป็นคนที่มีฐานะดีนะ ใครสักคู่หรือต่างคนต่างมีฐานะที่ดีทั้งคู่เลยนะ มีการวางแผน มีการกลับมาอยู่ใน safe zone ของตัวเอง แต่ความรักครั้งนี้มันปิดบังซ่อนเร้น ช่วงนี้รู้สึกหงุดหงิดใช่ไหม ช่วงนี้รู้สึกสวิงสวาย ช่วงนี้รู้สึกว่ามันคิดเยอะอะช่วงนี้ความเสียใจประดังเข้ามาทำให้คุณคิดเยอะและไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ลับๆ ระวังความสัมพันธ์ลับๆของคุณจะถูกเปิดเผยนะคะ ถ้าคุณคบกันปิดบังซ่อนเร้นระวังความสัมพันธ์นิดนึง ความสัมพันธ์ที่คนคนของใครอาจจับได้ หรือความลับที่คุณคบกันคุยกันอาจจะถูกเปิดเผยออกมาก็ได้นะคะ The Moon มันไม่ปลอดภัยหรือคุณกำลังวิตกกังวลกำลังวิตกกังวลกับความสัมพันธ์นี้ รักเขาชอบเขาแต่ฉันจะอยู่นิ่งๆในที่ของฉันแล้วค่ะ ฉันเหนื่อยแล้ว <coughs> โอเค คนที่เลิกกัน คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกัน คนที่ไม่พูดกัน มีโอกาสย้อนคืนไหมคะ มีโอกาสย้อนคืนมาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม มีโอกาสไหมคะ คนที่เบรกกันไปแล้ว คนที่ไม่พูดกัน คนที่ไม่คุยกัน มีโอกาสย้อนคืนกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ไปก็เจ็บ กักขังตัวเองอยู่ในความทรงจำเดิมๆ กักขังตัวเองอยู่ในเรื่องราวเดิมๆ อยู่ก็เจ็บ ไปก็เจ็บ ตัดสินใจอะไรลำบาก มันยากเหลือเกินที่จะตัดสินใจนะคะ มันยากลำบากเหลือเกิน มันเป็นความรู้สึกที่คุณเอง คุณเอง เหมือนใจของคุณยังติดอยู่กับเขา ถ้าคุณอยู่ตรงนี้ คุณก็เจ็บ คุณไป คุณก็เจ็บ มีคนอยากไปหาสิ่งใหม่ หรือมีคนอยากให้กลับมาเพื่อ เพื่อลืมสิ่งเดิมๆ ลืมสิ่งเก่าแล้วเริ่มต้นกันใหม่ แต่การลืมและเริ่มต้นกันใหม่นี้ต้องพูดคุยเคลียร์กันว่าในความสัมพันธ์นี้จะเอายังไง จะไปซ้าย จะไปขวา จะไปหน้าไปหลัง มีคนตามสืบตามส่องกันอยู่ ยังเฝ้ามองเฝ้าสังเกตการยังมีความรักอยู่ตรงนี้ จะกลับมาไหมอาจารย์มองว่ามีการกลับมานะ แต่บางคนในบางคนอาจจะบล็อกกันไปแล้วนะคะ บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ บล็อกโทรศัพท์ หรือบล็อกใจตัวเองพยายามปิดกั้นความอารมณ์ และความรู้สึกของตัวเอง ไม่ให้เจ็บมากเกินไป พยายามที่จะตัดใจออกจากความสัมพันธ์นี้ให้ได้นะคะ อยากถ้าอยากกลับมา ในกรณีถ้าอยากกลับมาก็ต้องมีเงื่อนไข ต้องพูดคุย ต้อง ต้องพูดคุย ต้องเจรจา ต้อง ต้องหาคำตอบในความสัมพันธ์นี้ให้ได้ ว่ามันจะยืนอยู่ณจุดไหนค่ะ มีความรักอยู่ตรงนี้ คุณ เอ่อ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง เขา เขาไม่อยากทะเลาะกับคุณ เขาบอกว่าเขาไม่อยากทะเลาะค่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ลับๆ เราก็คบกันสองคน คุยกันสองคน แล้วอย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก อะไรที่คิดไม่สบายใจ อย่าคิด อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำ แล้วก็เขาเป็นคนค่อนข้างรักตัวเองนะ ค่อนข้างรักตัวเอง ตอนนี้เขาแบกความรู้สึก เขายัง เขาวางคุณลงไปไม่ได้ ถามว่าวางได้ไหม ยังวางไม่ได้ แต่ใจของเขาถามว่าถ้าคุณไม่อยู่จริงๆ เขาก็พร้อมจะปล่อยค่ะ เขาก็จะกลับไปรักตัวเอง กลับไปอยู่ตัวเอง ถ้าคุณไม่เอาจริงๆ เขาก็พร้อมจะปล่อย แต่คนคนนี้ค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์หลายๆคนนะคะ คนช้อยเยอะอะ เป็นช้อยเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างหลงตัวเองหน่อยอะ คุณไม่มีคุณก็มีคนอื่นเยอะแยะอะ ประมาณนั้นอะ อ่ะ เอ่อ เขาฝากคุณ เออ ไม่ใช่ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณยังอยู่กับคนเก่าที่มันเจ็บ คนใหม่ ใจของคุณยัง ยังกลับ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง คุณอยากพักกายพักใจก่อนค่ะ ยังอยากพักกายพักใจ อยากที่ อยากที่จะลืมความรักหรือเยียวยาความรักนี้ให้ดีก่อน อยากที่จะวางแผนสำหรับชีวิต อยากที่จะกลับมารักตัวเองแล้วมุ่งมั่น ไปทำงาน ทำหน้าที่ ทำชีวิต ทำทุกๆวันของคุณให้ดี คุณพยายามจะตั้งกำแพง รักไหมรัก แต่รักไปเจ็บไปแบบนี้ คุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณพักสัก พักกาย พักใจ แล้วฟื้นฟูตัวเองได้ คุณจะกลับมารักตัวเองได้ดีกว่านี้ และคุณจะมุ่งหน้าไปข้างหน้า นะคะ คุณมีคนใหม่ไหม จริงๆ ถามว่ามีไหมมีเข้ามา แต่คุณเขามีมาชอบคุณนะแต่คุณไม่ชอบใครอ่ะ เขาฝากบอกคุณห้าใบ The Fool เขาเป็นคนเจ้าชู้นะคนเนี้ย ยังหลั่นล้าหลั่นล้าบางคนเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆ บางคนเป็นเด็กนะคะ เขายังหลั่นล้าปาร์ตี้ชอบท่องเที่ยวยังไม่คิดอยากจะลงเอยกับใครทั้งนั้น เป็นความคิดที่ไม่คิดจะมีความสัมพันธ์ที่ผูกมัดกับใคร มีได้ความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย อยากกักคุณไว้ ถามว่าไม่รักมากักทำไม คือคนคนนี้ค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์กับใครก็ได้ หรือเป็นคนที่ยังไม่คิดอะไรกับความสัมพันธ์นี้มากเลย อยากไปเรื่อยๆ อยากคบเรื่อยๆ อยากคุยเรื่อยๆ ยังไม่มีจุดหมาย The Empress อืม แต่เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ที่ช้อยที่ดี เป็นช้อยที่มีค่าสำหรับเขา เป็นคนที่ดูแลเขาดี เขาอยากจะเก็บคุณไว้ยังกักไว้เพื่อเป็นตัวเลือกที่ดี ของคุณห้าใบฝากบอกเขาห้าใบค่ะ คุณบอกว่าคุณจะไม่อยู่กับตรงนี้ คุณต้องการความชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ ความชัดเจนที่ไม่ไม่ได้เอาแต่นิ่งเฉย ไม่รู้ว่าจะคิดยังไง ไม่รู้ว่าจะทำยังไง คุณเครียดกับความสัมพันธ์นี้ และคุณอยากจะกลับไป คุณอยากจะกลับไปพูด กลับไปคุย กลับไปเคลียร์ กลับไปถามว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ อยากได้ความรู้สึกของคุณอยากได้ความชัดเจนค่ะ อืม อยากได้ความชัดเจน อยากได้การคุย อยากได้สถานะ คือคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนี้มานานเกินไปแล้ว ถ้าการอยู่ตรงนี้มานานเกินไปแล้ว นานแล้วไม่ได้อะไร ได้แต่ความเจ็บช้ำน้ำใจ ได้กับความเสียใจ อาจารย์มองว่าคุณอาจจะไม่ทนแล้วค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ Strength ค่ะ Strength ความอดทน คุณบอกว่าคุณก็พยายามมามากแล้ว The Moon มาบอกว่าคุณกังวล คุณไม่มีความสบายใจเลยกับความสัมพันธ์นี้ มันเจ็บ มันคิดมาก อยากได้ อยากให้เขากลับมา สามถ้วย คุณรู้อยู่ในสามถ้วยค่ะ Queen of Swords อืม คุณรู้ว่าการอยู่ในสามถ้วย การอยู่ใน Third Party คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนคุณสมัยก่อน สมัยประถม มัธยม มหาลัย เป็นความรู้สึกที่ทุกข์ทรมาน คุณไม่อยากอยู่กับมัน คุณบอกว่าคุณไม่อยากทนกับมันอีกแล้ว คุณทนมาเป็นเวลาเนิ่นนานพอสมควรแล้ว คุณไม่อยากทน คุณอยากจะตัดเขาออกไปจากใจ คุณพยายามกลับมาคิดหาเหตุผลในการที่คุณรอ แต่ใจลึกๆของคุณยังตัดเขาไม่ขาด เพราะความรักที่มันมีอยู่ตรงนี้ มันมีความรัก มีความผูกพันอยู่ตรงนี้ คุณอยาก อยากให้เขากลับมาใจหนึ่งก็อยากไป อีกใจหนึ่งก็อยากอยู่ ไพ่แนะนำว่า ถ้าความรักครั้งนี้มันต้องอดทนหรือเราต้องเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้น Queen of Swords มาบอกว่าให้คุณคิดและตัดสินใจด้วยตัวคุณเองได้เลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยคุณควรจะอยู่ต่อได้อะไรการอยู่ได้อะไรการไปได้ความสุขใจได้กับได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือคุณจะรออยู่ณที่เดิมเจ็บแบบเดิมกับคนเดิม ซึ่งเขาไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ซึ่งเขาไม่สามารถเลือกคุณได้ หรือซึ่งเขาไม่ชัดเจนกับคุณได้ ซึ่งเขาเงียบเฉยใส่คุณ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นฝ่ายเลือกเอง ถ้าเขาไม่เป็นฝ่ายเลือกทำการใดๆก็ตาม ไพ่บอกว่าคุณก็ตัดสินใจเลือกเอง ชีวิตเป็นของคุณค่ะ ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ เลือกมีความสุขได้ คุณเลือกชีวิตคุณเองซะว่าคุณจะยอมเจ็บกับคนคนนี้ หรือจะยอมเดินต่อไปข้างหน้า แต่ในบางกรณีต้องพึ่งพาเขา อาศัยเขาเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่อง หรือเรื่องของการงานที่ต้องอาศัยพึ่งพากัน ลองตัดสินใจดูว่าสิ่งไหนมันดีสำหรับคุณ ถ้าทำไปแล้วการงานเสียหาย ถ้าทำไปแล้วมันมันทำให้คุณแย่ลง การตัดสินใจนั้นอยู่ที่ตัวคุณล้วนๆจันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ